สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์ป สาม นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำหอนำ คำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน และร่วมอยู่ในสระตัวเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกคือหอนำและอนำยอ จะออกเสียงร่วมสนิทเป็นพยางค์เดียว ส่วนเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์จะผันวรรณยุกต์ตามเสียงหอหรืออนำ หอนำยอหญิง เช่น หญิง ย่า ใหญ่ ผู้ใหญ่ กอหญ้า หอนำมอ เช่น หมู หมา หมี นักเรียนคะ ยังมีคำหอนำมออีกมากมายนะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ หมอน แหม่ม หมึก หมัด ห่อหมก หมดใจ หมักหมู หมัดหมา ตีโหม่ง หม้อไฟ ผ้าไหม บะหมี่ บิดหมาด ลูกหมาก เข็มหมุด คำหอนำนอ เช่น หนู หนอน หนีบ ยังมีคำหอนำนออีกหลายคำนะคะ มาฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ หนัก โหนก หนุ่ม หน่อย นอง นี่ หนืด หน่อ ไหน จำหน่าย เหนื่อยล้า หนุบหนับ เหนียวหนึบ หอนำงองู เช่น งอก หงิก หงาย หงอน เง่า แหงน ไหง แหง่ ต่อไป หอนำลอ เช่น ไหล หล่น หลับ หลอน เหล็ก แหล่ง กุหลาบ จิ้งเหลน หลงไหล หลุดลอย หลอมเหลว กะโหลก หัวไหล่ หลบหลีก ปลาหลด หล่อเหลา หอนำยอยักษ์มีดังต่อไปนี้นะคะ หยก หยด หยาบ แยบ หยาด แหย่ หยากไย่ ขาหยั่ง ใบหย่า หยูกยา ลูกหยี ประหยัด ทองหยิบ หยุมหยิม หมูหยอง หยักโศก หอนำรอ เช่น หรือ หรอก หรูหรา เท่าไหร่ คำหอนำวอ เช่น หวาน หวีด หวิว ไหว แหว่ง หวุดหวิด ไถหว่าน หวือหวา จังหวัด จังหวะ ระหว่าง หวั่นไหว ลูกหวาย ว้าเหว่ ลูกหว้า สุดท้ายก็เป็นคำอนำยอนะคะ ได้แก่สี่คำค่ะ ยา อยู่ อย่าง อยาก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคำหอนำให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ และทำใบงานตามที่คุณครูส่งเป็นแบบทั้งใบงาน on hand และ worksheet นะคะ และสุดท้ายนี้คุณครูก็มีเกมนะคะ ฝากให้นักเรียนเล่นหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับคำหอนำเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ห้องเรียนออนไลน์ของ kru chompoo สวัสดีค่ะ